ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการลับมีดมีดนะครับ ลับยังไงให้มันคมกริบนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับต้องมารู้จัก หินลับมีดก่อน นะครับ หินลับมีดจะมีอยู่สองด้านนะครับ ด้าน นี้อีกด้านนี้นะครับเป็นด้านหยาบนะครับผม ส่วนอีกด้านนึงเป็นด้านละเอียดนะครับ ด้านหยาบ มีไว้ใช้ทำอะไรครับ ด้านหยาบนะครับ เมื่อเราจะลับมีดเราต้องลับด้านหยาบก่อนนะครับ ลับไปเพื่อนะครับ แต่งคมนะครับ คมที่มันไม่เท่ากันกันหรือคมที่มันเสียดสีแล้วมันเกิดอาการเนี่ยเราก็จะลับส่วนนั้นออกเพราะมันเป็นด้านหยาบ เมื่อลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาด้านละเอียดนะครับ ด้านละเอียดก็คือการแต่งคมให้มันคมกริบ นะครับ ให้มันละเอียดยิบ คมกริบนะครับ ปาดแล้วนะครับ ไม่ คนที่ทำกับข้าวนะครับ เขาจะรู้ว่าถ้ามีดมันไม่คมนะครับ มันจะทำให้อ่า การทำอาหารหรือการ หั่นการซอยอะไรเนี่ย มันไม่ได้ดั่งใจนะครับ มันมันจะเสีย อะไรนะครับ มีอารมณ์อยู่ดีๆ การทำกับข้าวเนี่ย จะทำให้อารมณ์นั้นตรงนั้นมันเสียไปนะครับ คนที่ทำกับข้าวก็จะรู้นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ ผมจะมาทำให้ดูนะครับหน้า นะฮะ เข้าเหมือนกันนะครับ นะครับผม นี่ นะครับ มันไม่เข้านะครับเนี่ยนะ เพราะมีดไอ้ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะเหมือนกันนะครับนะ จับดูก็ดูนะครับ คมมันจะหยาบๆนะครับ คนที่ทำกับข้าวก็จะรู้นะครับ ครับผม เนี่ยมันเข้าเหมือนกันนะครับ ฉีกเลยนะครับ ครับผมก่อนอื่นเนี่ย เราจะ เอาน้ำมาพรมให้มันชุ่มนะครับ ตรงหินนะครับ ก่อนอื่นต้องหาอะไรมาลองด้วยนะครับ อ่าวิธีลับนะครับ วิธีลับนะครับ ด้านหยาบก่อนนะครับ มือจับตรงนี้นะครับ เพื่อดันนะครับ แต่ต้องระวังให้ดีครับ เล่นกับของมีคมนะครับ นี่นะครับทำไปทำไปนะครับ นะครับ ดันไว้ตัวนี้ดันไว้ มือนี้มันก็จับ มือนี้จับที่ด้ามนะครับ ดันไว้ พรมให้มันชุ่ม นี่นะฮะ ตัวนี้จะดันนะฮะ ดัน นะฮะ ด้าน อ่า ก่อนอื่นนะครับ การลับมีดนะครับ มันอยู่ที่คนถนัด แต่ลับวิธีนี้ มันจะคมกริบ แต่เมื่อ อ่า ขอ เคยเห็นไหมครับ ที่เราไปไปไหนต่อไหนเนี่ย เราจะเห็นเขาลับมีดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ฮะ อันนั้นก็คม แต่อันนี้จะคมยิ่งกว่าด้วยซ้ำนะครับ คุณลองไปทำดูนะฮะ นะฮะ กลับด้านนะครับ ดันไปครับ ดัน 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 นะฮะ ดันไปข้างหน้านะฮะ เฉียงข้าง อยู่ที่เรานะฮะ มือนี้นะฮะ จับนี้นะฮะ ดันไป นะครับ เล่นกับคมนะครับ ระวังอันตรายด้วยนะฮะ ทำช้าๆนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดนะ ลองไปทำดูนะครับว่าวิธีนี้นะมันคมจริงไหมนะครับ ซึ่งผมก็ลองทำมาเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ดีนะครับ คมจริงนะ อ่า ต่อไปนะครับ นะ เราจะด้านเป็นด้านละเอียดนะนะครับ ผมน้ำให้มันชุ่มนะครับ เราทำเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆทำไปนะฮะ ใจเย็นๆนะฮะ อ่ากลับด้าน นะฮะ ทำไป ตั้งขึ้นนิดหนึ่ง และอย่าลืมนะครับ ว่าหัวนิ้วมือเนี่ย ระวังโดนนี่นะครับ แล้วมือมันจะ อ่า เกิดอุบัติเหตุเอานะครับ อ่า ตอนนี้สักครู่ได้ได้นะฮะ เรามาลองดูนะฮะ ว่ามันใช้จริงได้ได้จริงไหม นี่นะฮะ ฟังเสียงนะฮะ นี่ ดู ดูนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ เคล็ดลับดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับ มีดีก็ลงนะครับ มา ครับ เมื่อกี้นี่คือ ก่อนที่เราจะลับนะครับ เนี่ยดูกระดาษ ดูผมจะจะปาดให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันจะไม่มีรอยฉีกนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะมีรอยรอยฉีกนี่ฮะ เพราะว่ามีดเรามันไม่คมนะครับ ถ้ามีดคมมันจะไม่มีรอยฉีกนะฮะ ดูนะ นะฮะ เนี่ยมันจะไม่มีรอยฉีกเนี่ย เหมือนรอยฉีกตรงนี้นะครับ อ่านะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการลับมีดนะครับ ครับ แต่อย่าลืมนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เป็นเทคนิคนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในบ้านนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ